เคบ็อก มากเลยค่ะ ร้านค้าเยอะแยะเลยนะ ปุ่นมันเป็นไงป้าระวังรถมาหน้านะ ยำปูม้าก็น่ากินนะนะปัง มาร่าพายับ อันเนี้ย49 บาทมันคืออะไร ทาโกย่ายา กิโทริ มันคืออะไรล่ะ ปลาหมึกทอดอ่ะ
เป็นแบบ
ฮะฮองแด
ปิ้งย่างเกาหลี
อ๋อ คนเยอะเหมือนกันแล้วเนาะ พระปะ มันเป็นคล้ายๆกับไอ้อะไรนะหมูกระทะเหรอฮองแด โยโกย่า
ดูราคามันเท่าไหร่
ฮะ เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ไม่เห็น ชอบเกาหลี
ชอบเกาหลี
นะ ปิ้งย่างมี
ลุงชอบสายเกาหลี
แล้วเป็นไอ้อะไรไอ้ผัด อะไร ผัด เออกิมจิอ่ะ ไปดูที่ แยกไอ้ทองบินนั่นมันเท่าไหร่299
อืม เกาหลีเหมือนกันเหรอ ร้านเกาหลีเหมือนกันเหรอ
แต่ไม่มีที่จอดรถ เรื่องมอเตอร์ไซค์ ไหนไปซื้อลูกชุบที่ไหน
เนี่ยบ้านขนมลูกชุบเนี่ยดูดิ ปิดนะปิดแล้ว ขนมเส้นหม้อบิน แต่ป้ายสุกี้โคคาเขาเด่นเนาะ เด่นกว่าเพื่อนอ่ะ แม่น ป้ายสุกี้มันเด่น น้ำปั่น
กินอะไรปะอะไรปะหาอะไรกิน
ไปเดินโซนโน้นนะเปล่า โน่นโน่นโน่น เดิน
เราขับรถยนต์ไป
ไม่มีที่จอดสิหาที่จอดยากอ่ะ อันนี้มันจะเป็นอะไรนะ เหมือนกับโลตัสอ่ะ ท็อปอ่ะซูเปอร์มาร์เก็ต
ไปเอาต่อเนี่ยมันก็เป็นจานก็เสียอีก
ก็เสียอีก เสียเพิ่มนะ
ไปนั่งกินที่สนามบินอีก
เนี่ยมี
ใช่ใช่สถานล้างจาน
หมูกระทะ มีหมูกระทะอยู่
ที่หมูกระทะอะไร มันจะเป็นจาน
ไม่ห้ามเลี้ยวซ้าย
มันอยู่ชั้นสองหมดเลย
รถมา ฟังรถนะคะป่า ไปเดินไปข้างหน้ารถจะจอดด้วย เออชั้นสองห้าป่ะ คนเยอะนะมันอร่อยแล้วก็ ใช่ มันเป็นเนื้อนำเข้าต่างประเทศหัวละ3-4
แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่กินอ่ะ
3-4กับ500อ่ะ
หัวหนึ่งอ่ะ
เออหัว399
แต่มันคุ้มค่ะ
มันคุ้มนะป่ะ กินมันก็คุ้มแหละ คือมันจะแพงหน่อย มันแพง
คนเยอะเลยเนาะ
เออ